เมื่อหยก-บูมตัวลูกสายมั่นที่แมสสุดๆกับฉายาความลับนางฟ้าและยัยคนสวย ที่มาเมาส์ไปช็อตไปกับเรื่องสุดพีคในรั้วมหาลัย ทั้งเรื่องวีนกลางห้องเรียนหรือเรื่องฟาดฟาดบนรถแท็กซี่นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักสองสาวคู่นี้ ทั้งคู่นั้นเป็นเพื่อนมหาลัยเจอกันตอนปีหนึ่งและสนิทกันตั้งแต่นั้นมาตำนานก็ได้เริ่มขึ้น เปิดฉากความแซ่บของหยก-บูมได้เล่าโมเมนต์ที่จำไม่เคยลืมโดยทั้งคู่ เน้นสร้างตำนาน โดยเล่าว่าจะจบปีสี่แล้วสร้างตำนานกันหน่อยเปิดเทอมวันแรกก็แต่งตัวกันแบบจัดเต็ม ทั้งทาตาสีฟ้าย้อมผมสีทอง ถ่ายคอนเทนต์ลงติ๊กต็อกปรากฏว่าถ่ายลงคลิปเดียว mass เลย และเป็นที่รู้จักของหลายๆคนตั้งแต่นั้นมา พิธีกรถามว่าเรื่องไหนที่ศีลเสมอกันที่สุด ทั้งคู่ก็ได้บอกว่าความสวย โดยเล่าว่าเป็นสายแฟชั่นทั้งคู่รักการแต่งตัวมากก็เลยคิดว่าสิ่งนี้คือศีลเสมอกัน ถามถึงนิสัยไหนของเพื่อนที่เลิกเถอะ บูมเล่าว่าหยกชอบทำเป็นรู้ชอบแอ๊บเก่ง แต่จริงๆไม่รู้อะไรเลย ส่วนหยกก็ได้บอกว่าความมั่นของบูมเลิกเถอะแต่ถ้าถามถึงความ fierce ก็ต้องยกให้หยกอยู่แล้ว หยกก็เลยบอกว่านี่ก็ drop ลงมาเยอะแล้วนะ เพราะเพื่อนเตือนเมื่อก่อนหมาก็วีนคนแก่ก็วีน ยิ่งไปกว่านั้นหยกยังเผยอีกว่าวีรกรรมที่จำไม่เคยลืมตอนเมา คือบูมเคยเมาจนต้องเกาะต้นโพอ้วก บอกเลยว่าวีรกรรมที่เล่ามาแค่น้ำจิ้ม วีดีโอ เดือด ช่างกลขาสั้นยกพวกตีกันปาบึมรุมฟันบาดเจ็บสามราย เดือด ช่างกลขาสั้น ยกพวกตีกันปาบึมรุมฟันบาดเจ็บสามราย เมื่อหยก-บูมตัวลูกสายมั่นที่แมสสุดๆกับฉายาความลับนางฟ้าและยัยคนสวย ที่มาเมาส์ไปช็อตไปกับเรื่องสุดพีคในรั้วมหาลัย ทั้งเรื่องวีนกลางห้องเรียนหรือเรื่องฟาดฟาดบนรถแท็กซี่นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักสองสาวคู่นี้ ทั้งคู่นั้นเป็นเพื่อนมหาลัยเจอกันตอนปีหนึ่ง และสนิทกันตั้งแต่นั้นมาตำนานก็ได้เริ่มขึ้น เปิดฉากความแซ่บของหยก-บูมได้เล่าโมเมนต์ที่จำไม่เคยลืมโดยทั้งคู่ เน้นสร้างตำนาน โดยเล่าว่าจะจบปีสี่แล้วสร้างตำนานกันหน่อยเปิดเทอมวันแรกก็แต่งตัวกันแบบจัดเต็ม ทั้งทาตาสีฟ้าย้อมผมสีทอง ถ่ายคอนเทนต์ลงติ๊กต็อกปรากฏว่าถ่ายลงคลิปเดียว mass เลย และเป็นที่รู้จักของหลายๆคนตั้งแต่นั้นมา พิธีกรถามว่าเรื่องไหนที่ศีลเสมอกันที่สุด ทั้งคู่ก็ได้บอกว่าความสวย โดยเล่าว่าเป็นสายแฟชั่นทั้งคู่รักการแต่งตัวมากก็เลยคิดว่าสิ่งนี้คือศีลเสมอกัน ถามถึงนิสัยไหนของเพื่อนที่เลิกเถอะ บูมเล่าว่าหยกชอบทำเป็นรู้ชอบแอ๊บเก่งแต่จริงๆไม่รู้อะไรเลยส่วนหยกก็ได้บอกว่าความมั่นของบูมเลิกเถอะแต่ถ้าถามถึงความ fierce ก็ต้องยกให้หยกอยู่แล้วหยกก็เลยบอกว่านี่ก็ drop ลงมาเยอะแล้วนะเพราะเพื่อนเตือนเมื่อก่อนหมาก็วีนคนแก่ก็วีนยิ่งไปกว่านั้นหยกยังเผยอีกว่าวีรกรรมที่จำไม่เคยลืมตอนเมาคือบูมเคยเมาจนต้องเกาะต้นโพอ้วกบอกเลยว่าวีรกรรมที่เล่ามาแค่น้ำจิ้มเอ๊ะเตรียมยืดอกพบความ fierce ไปกับตัวธิดาจำแลงเพราะว่า อี พี นี้มีเรื่องพีคๆที่ทั้งคู่ยังไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนในรายการ Hell O Meet กับหยกบูมที่มาเมาชีวิตตั้งแต่รู้จักกันสมัยเรียนบอกเลยว่าพริกสิบเม็ดก็ไม่อาจต้านความเผ็ดของทั้งคู่